อันนี้เป็น LCD Hood สำหรับ Panasonic HCX 1500 X 2000 CX10 UX 180 UX 90 ปกติแล้วเนี่ยจอมันจะเป็นอย่างนี้ เวลาเราถ่าย outdoor แล้วเนี่ยมันแทบไม่เห็นละเพราะว่าข้างนอกมันสว่าง Indoor ไม่มีปัญหาครับอย่างนี้เห็นชัดเจน
ถ่ายรูปหมา
มันมีวิวนี้อยู่แล้ว ดูนี่ก็ได้แต่บางทีลูกค้าเขาก็ไม่สะดวกก็ต้องดูจอใหญ่เพราะฉะนั้นจอใหญ่แล้วเนี่ย
เอามา ถ่ายรูปน้องแว่นกับโกโก้ไม่แล้วรูปครอบครัว
ถ้าผมมีเป็นแบบนี้ ดูสบาย
ห้าคน
นะครับ นี่ปรับองศาได้ด้วย เห็นไหม ด้านข้าง นะครับ
ต้องมีครบห้า
ปรับองศาได้ อย่างนี้ นะครับ นี่คือใช้กับ UX 180 UX 90 CX นะครับ CX 10 ก็ได้หรือว่า X 1500 X 2000 งั้นถ้าเกิดเอาตัวนี้ออกนี่ มันเป็น slide in อยู่แล้วนะครับ นี่เป็นสไลด์เข้าไป เวลาใช้ก็สไลด์เข้าไป จอมันก็ tilt up tilt down ได้ปกติ นี่ดูด้านหน้าด้านข้าง นะ เวลาเลิกใช้เก็บก็ดึงออกแค่นั้นเอง แล้วก็ปิด แล้วก็มีแบบอันเล็ก อันเล็กก็จะเป็นของ FX3 นะ มาได้โซนี่ก็มาได้ไม่เป็นไร ก็เป็น LCD Hood เหมือนกัน นี่ FX3 นี่ก็เป็นอันเล็ก เล็กๆ จอก็ tilt up tilt down ได้ มีประโยชน์แน่นอนเวลาถ่าย outdoor แล้วมองไม่เห็น ส่วนตัวนี้ใช้กับพวก CX ได้ นี่ FX3 มันก็จะขนาดเล็กกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น S1S ล่ะ ได้ไหม S1S ก็เสียบเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้มันยังใหญ่กว่า มันก็ต้องทำให้เป็นแต่ละรุ่นนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับจอ ถ้าเป็นจอวิดีโอ ก็เป็นไซส์นี้ได้เลยนะครับไซส์นี้อันนี้มันใช้ไม่ยาก
น่าจะมีเยอะกว่าเดี๋ยวให้ส่งให้ฟ้าใส ฟ้าใสจะเอารูปที่เป็นห้าคน
ลอกอย่างนี้ นะครับ ลอกแล้วก็ประกบเข้าไป อย่างอันนี้ CX10 ภาพที่เราเห็นก็เป็นภาพจากกล้องตัว CX10 ใส่ LCD Hood ด้านข้างดูด้านหลัง ด้านหลังที่เราเห็นก็จะเป็นแบบนี้ ปกติ อันนี้คือสะดวกในการใช้แล้วก็เก็บนะครับ แล้วก็เลิกใช้ก็ดึงออกแล้วมาใส่อันนี้ก็ได้
อันนี้ save เก็บ
นะครับ มันจะเป็น
save เก็บไว้ใช่ไหมคะ
ล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ ใส่ได้ลงตัว
ว่าไอเนี่ยค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่า
MDH 500 TH Label
จอเป็นแบบไหนอาจจะต้องทำหลาย หลายขนาดทำออกมา ภาพที่เราเห็นเป็นแบบนี้เลย ชัดเจน ขอบคุณครับ